นะครับในการไปท้วงติงในการไปกระชากคอเสื้อขององค์กรอิสระหรือพวกนี้ด้วยซ้ำคือมันเพราะสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับแล้วไอการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่ได้สะเด็ดน้ำออกไปจากการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ในเมื่อปี 63 64 65 คือมันต่อเนื่องกันแล้ว มันสะท้อนออกไปทางคะแนนเสียงอย่างชัดเจนแล้วว่าเสียงจำนวน 14 ล้านเสียง 25 ล้านเสียงทั้งหมดเนี่ยมันต้องการที่จะเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามาบริหารบ้านเมือง
อืม
มันคือผมคิดว่ามันไม่ได้ก้ำกึ่งเพียงพอที่จะให้มีกรรมการมาดูภาพช้าฮะ
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องล้ำหน้าที่ต้องมาดูภาพช้าภาพอะไรคือมันชัดเจน จนไม่รู้คือถ้าองค์กรอิสระมาล้มการเลือกตั้งครั้งนี้มันก็คือการล้มมันก็คือการยึดอำนาจมันคือการรัฐประหารโดยการใช้กฎหมาย
อืม
มันแทบจะไม่ใช่การวินิจฉัยแบบธรรมดาแล้วครับ
ครับแต่ว่าเราเห็นภาพการใช้อำนาจแบบนี้ตั้งแต่สมัยคุณธนาธรตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่แสดงว่าเขามั่นใจสิครับว่าครั้งนี้เขาจะ ทำให้อยู่ได้แบบเดิม
ผมว่าทำได้แต่ผมคิดว่าผลออกมามันจะไม่เหมือนเดิม ผมคิดว่าคนจะไม่ยอมไม่ยอมแล้วก็ การต่อสู้บนท้องถนนมันจะกลับไป ไม่ได้ยุแยงหรือไม่ได้อยากให้คนออกมานะครับแต่มันจะเป็นไปโดยธรรมชาติซึ่ง ฝ่ายความมั่นคงหรือแม้แต่รัฐเองก็เล็งเห็นผลว่ามันจะเกิดอยู่แล้ว เมื่อในสภามันสู้ไม่ได้เนี่ยเลือกตั้งก็แล้วนะครับสภาก็โหวตก็แล้วยังมาปิดทางเนี่ยผมคิดว่าไอ้ทางเลือกที่มันเป็นทางคือการลงท้องถนนมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆซึ่งลงมาแล้วก็ไม่รู้จะแพ้ชนะด้วย
อืม
แต่มันต้องลงเพราะว่ามันเป็นศักดิ์ศรีกอบกู้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคนที่เขาแสดงเจตจำนงไปแล้วผ่านการเลือกตั้งแล้วคุณมาบิดเบือนมันไป
ครับถ้าพูดถึงแนวทางการเคลื่อนไหวจากนี้ทั้งในกรุงเทพแล้วต่างจังหวัดเองเนี่ยจะเป็นยังไงครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราเห็นว่าฝั่งของผู้มีอำนาจเองเขาก็เหมือนว่าใช้กำลังอย่างเต็มที่ใช้อำนาจอย่างเต็มที่ในการปราบสกัดเหมือนกันครับ
ผมคิดว่าครั้งนี้มันจะถูกผนวกเข้ากับหลายๆเรื่องนะครับคือตอนนี้ไอ้ปี 63 64 65 ที่เราสู้กันมาเนี่ย กำลังของเขายังเหนียวแน่นนะครับทั้งคุณประยุทธ์เองทั้งกองทัพทั้งอะไรหลายแต่วันนี้ผมคิดว่าพลังประชาชนมันเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมมากนะครับในขณะเดียวกันพลังของ คณะรัฐประหารเดิมมาเริ่มเสื่อมถอยนะครับความชอบธรรมไม่มีแล้วคุณประยุทธ์ไม่มีประวิตรก็ไม่มีคะแนนเสียงที่ได้รับการเลือกตั้งน้อยกว่าพรรคภูมิใจไทยด้วยซ้ำคือมันความชอบธรรมของเขามันหมดไปดังนั้นถ้าการสู้กันระหว่างความชอบธรรมกับความไม่ชอบธรรมเนี่ยผมคิดว่าความชอบธรรมเนี่ยมันมีภาษีดีกว่าแล้วก็ ครั้งเนี้ย คนมันคาดหวังว่าสังคมมันจะเปลี่ยนไปโดยสันติวิธีนะครับก็คือโดยรัฐสภาถ้าเราไปปิดประตูสันติวิธีปิดประตูการพูดคุยในสภาเนี่ย มันเลี่ยงยากของการลงถนนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะแพ้ชนะนะครับแต่เลี่ยงยากยอมรับว่าเลี่ยงยากจริงๆที่จะไม่ลง
กับที่ทนายบอกว่าถ้าเกิดวันพรุ่งนี้มีการหักอกประชาชนเนี่ย อีกสักสัปดาห์หนึ่งจะมีการนัดชุมนุมกันนี้อันนี้หมายความว่าทั้งในต่างจังหวัดด้วยหรือเปล่าฮะ
แน่นอนนะครับวันนี้ ก็มีการนัดชุมนุมกันที่ต่างจังหวัดไม่ได้คุยกันหลังไมค์เลยคือมันเกิดมาเป็นธรรมชาติคือรู้ว่าอะไรจังหวะไหนเนี่ยมันต้องออกคือทุกคนรู้ว่าต้องออกนะครับแล้วคนรุ่นใหม่นะครับทั้งติ่งแดงติ่งส้มนะครับคนรุ่นเก่าที่เคยต่อสู้กันมาทั้งเสื้อแดงทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขามีกลุ่มมีก้อนเขามีกลุ่มในไลน์มีกลุ่มอะไรมันนัดกันแป๊บเดียวนะครับการแสดงพลังมันนัดกันแป๊บเดียวแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผม เชื่อว่าในจังหวัดที่มีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเป็นแกนนำหลักในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยการระดมคนเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ ผลการเลือกตั้งชัดเจนแล้วนะครับว่าส้มกันทั้งกรุงเทพเนี่ยแดงกันทั้งกรุงเทพเนี่ย การระดมคนไม่ยากนะครับแต่ผมคิดว่า พรุ่งนี้เนี่ยอย่าให้มันไปถึงจุดนั้นอย่าให้มันไปถึงจุดที่คนจะต้องลงถนนนะครับลงเนี่ยมันเหนื่อยแน่ๆสองเนี่ยถ้ามันมีการสลายการชุมนุมมันก็มีการบาดเจ็บใช่ไหมครับ อย่าให้ไปถึงจุดนั้นให้กระบวนการรัฐสภามันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ คุณอยากตรวจสอบพิธาคุณอยากเอาขึ้นศาลเอาขึ้นหลังจากนั้น คือให้กระบวนการมันเป็นไปโดยความราบรื่นแล้วก็ให้ด้วยความสงบอย่าให้ประชาชนต้องรู้สึกว่าการเลือกตั้งมันสูญเปล่าเพราะถ้าเมื่อใดคนในสังคมเห็นว่าการเลือกตั้งมันสูญเปล่าเนี่ย อันตราย อันตราย
ครับสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงกับขบวนการต่อสู้ของประชาชนบ้างฮะ
หนึ่งหลักเลยผมคิดว่าต้องยืนยันเจตนารมณ์ของตัวเองให้ชัดนะครับว่าเราต้องการอะไรกับสองเนี่ยเรื่องวิธีการเนี่ยต้องยืนยันให้ชัดว่าต้องเป็นสันติวิธีเท่านั้น เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไปเผลอตามคำยุแยงหรือไปเผลอใช้ความรุนแรงเมื่อไหร่เนี่ยเราแพ้ เพราะรัฐมันมีความรุนแรงมากกว่าที่จะใช้กับเราอยู่แล้วนะครับทั้งในแง่กฎหมายในแง่เครื่องมือในแง่อาวุธมันเยอะกว่าเราแล้วสิ่งที่เรามีเหนือกว่าเขาคือหนึ่งความชอบธรรมกับสองจำนวนตีนมีแค่นั้น คุณไประดมทหารตำรวจมาทั่วประเทศก็สู้ตีนเราไม่ได้มีแค่นั้นจริงๆเราใช้ความชอบธรรมที่สุดในการมาสู้เขาผมคิดอย่างนั้น
ครับสุดท้ายนี้มีความแสดงว่ามีการข่าวหรือเปล่าฮะว่าอาจจะมีการพยายามสร้างสถานการณ์
มีความพยายามสร้างแต่ผมคิดว่าถึงที่สุดแล้วเขาจะไม่ทำ ผมคิดว่าประเมินถึงที่สุดแล้วจะไม่ทำถ้าประชาชนแสดงออกว่าเราไม่ยอมจริงๆนะครับว่าเราก็พร้อมจะสู้ ผมคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันขยับมาจากปี53ปี57มาไกลนะครับโดยทั้งปี63มาไกลด้วย มันสู้ไปถึงขนาดที่เราพูดออกมานะครับบนท้องถนนกันหมดแล้ว นะครับส่งเสียงผ่านสสเข้าไปหมดแล้ว แล้วพอเขาปิดประตูทั้งสองทางทั้งสามทางเนี่ย คนมันจะสู้กันแบบ หลังชนฝาแบบไม่มีอะไรจะเสียซึ่งอันนั้นอันตรายอย่าให้ไปถึงจุดนั้นผมคิดว่าพรุ่งนี้มันยังเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศได้ผมจะให้สวเปลี่ยนใจนะครับกลับ มาอยู่ในครรลองที่มันควรจะเป็นนะครับหลังจากนี้ถ้าคุณอยากตรวจสอบพิธาคุณก็อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเอาไปขึ้นศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็ได้นะครับแม้แต่ขึ้นศาลรัฐธรรมนูญก็ยังได้แต่ว่าให้กระบวนการนี้ คือในระยะหนึ่งเนี่ยมันเหมือนหมายถึงการยอมรับฉันทามติของประชาชนด้วยนะ การยอมรับประชาชนอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะพวกเราโดน ไอ้การรัฐประหารมันเป็นการแบบตบหน้ากันมาหลายครั้งครั้งนี้จะทำให้พวกเรารู้สึกว่าเรามีตัวตนในสังคมแค่นั้น
พี่อานนท์ครับขอแนวทางในการชุมนุมพรุ่งนี้ครับเราจะไปทำอะไรอย่างไรหน้าสภา
พรุ่งนี้ผมไม่ได้จัดนะครับเป็นของอีกกลุ่มนึงจัดแต่ว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือการไปชุมนุมรอบๆรัฐสภาแล้วก็ไม่ได้ชุมนุมแบบดุดันไม่ได้ดุดัน
คือหมายถึงว่าพี่อานนท์เองก็จะไม่ไปเข้าร่วมไหมครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ผมจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับอยู่อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งคือที่ไหนครับ
เดี๋ยวติดตามอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ
การเคลื่อนไหวที่ต้องออกมาในครั้งนี้ครับ3ต้นมันคือกรณีของกกต.กับคุณพิธาหรือเปล่าครับ
ส่วนหนึ่งส่วนคือจริงๆวันนี้ไม่กะจะนัดการชุมนุมหรอกนะครับแต่มันมีเหตุเฉพาะหน้าเข้ามาคือมัน มันเหลืออดนะคือถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ฝ่ายอำนาจนิยมเขาก็จะทำกันทุกวิธีทางนะครับแล้วก็ถือเป็นการซ้อมใหญ่ก็ได้สำหรับการชุมนุม ผมมั่นใจนะว่าพรุ่งนี้ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ถ้ามันไม่เหมือนที่เราคิดเนี่ย ผมว่าคนไม่ยอมเราวัดจาก หลายๆอย่างอย่างสื่อมวลชนเองที่ก็เอาใจช่วยนะครับสื่อใหญ่นะครับหลายสื่อสาธารณะก็เอาใจช่วยว่าเฮ้ยมันต้องวัดกันที่การเลือกตั้งอ่ะประชาธิปไตยเวลาลงเสียงมันก็วัดกันแค่นั้นแหละถ้าคุณไม่เอาตามนั้นแล้วเนี่ยประเทศมันเดินไม่ได้เดินไม่ได้จริงๆพรรคการเมืองที่คิดว่าจะหาทางออกอื่นนอกจากการยึดระบอบประชาธิปไตยการจับมือกันระหว่างพรรคประชาธิปไตยถ้าจะหาทางออกอื่นผมก็ไปไม่ได้ คือคนมันคาดหวังแล้วก็มัน ทุ่มมาทุกอย่างแล้วครับเพื่อการเลือกตั้งครั้งนี้
ถ้าเราประเมินดูอารมณ์ของมวลชนตอนนี้ฮะคิดว่าพร้อมที่จะลงถนนหรือยังฮะ
ผมคิดว่าพร้อมนะครับพร้อมแล้วก็ มันจะพัฒนาไปเรื่อยไปตาม step คือการชุมนุมมันไม่มีวันแรกแล้วมันเยอะหรอกนะครับมันจะค่อยๆพัฒนาไปตาม step ของมันแล้วก็พัฒนาไปตามข้อเรียกร้องนะครับ พัฒนาไปความชอบธรรมของแต่ละขั้นด้วย ผมคิดว่าพรุ่งนี้คนก็จะเยอะระดับหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันถูกหักหลังจริงๆเนี่ย ผมว่าคนน่าจะออกมาทั้งประเทศ
ครับผมพรุ่งนี้มองฉากทัศน์ในการโหวตนายกยังไงบ้างครับคิดว่าคุณพิธาจะผ่านด่านสวไหมหรือว่ายังไง
ผมว่ามันจะมันตั้งแต่ตอนอภิปราย6 ชั่วโมงแรก คือผมคิดว่าฝ่ายสวฝ่ายอนุรักษ์นิยมเองก็คงอภิปราย เสียสาเสียเทเสียเต็มที่นะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็เปิดช่องให้ฝ่ายเราได้อธิบายเหตุผลในการเข้ามาเป็นรัฐบาลด้วยอันนี้เป็นเหรียญสองด้านแล้วก็
ครับ
ต้องให้กำลังใจครับของคนที่เขาเป็นสสที่จะอภิปราย คือนอกสภามันก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่ว่าเสียงที่มันตกลงกันในสภาเนี่ยก็สำคัญมาก
ครับผมมองว่าการที่กกตชี้มูลความผิดให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้สั่งคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสนี่ครับมันจะทำให้การเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกมีความชอบธรรมน้อยลงหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ผมคิดว่าไม่คือในแง่ความชอบธรรมไม่กระทบแต่ว่ามันจะไปเพิ่มข้ออ้างให้กับคนที่จะไม่เลือกอยู่แล้วเนี่ยมาอ้างนะครับคือคนที่จะไม่เลือกอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีเหตุผลหรอกนะครับมันจน
ยังไงก็เทใจเลือกอยู่แล้ว
ไม่คนที่จะไม่เลือกอยู่แล้วเนี่ยมันจนด้วยเหตุผลทุกอย่างแล้วแต่การที่ส่งขึ้นศาลรัฐธรรมนูญก็ดีการส่งกกตส่งก็ดีมันแค่ไปสร้างข้ออ้างเฉยๆซึ่งสุดท้ายมันก็มันไม่ได้มีความชอบธรรมคือถึงเรามาถึงจุดที่ผบ.เหล่าทัพประกาศไม่เข้าร่วมเนี่ยมันชัดอยู่แล้วว่าเขาก็มันอ้างไม่ได้ที่จะไม่โหวตนะครับคือเข้าไปมันก็ต้องโหวตการที่เลือกที่จะไม่เข้าไปโหวตเนี่ยมันคือ ข้ออ้างที่มันน่าละอายอ่ะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
การตัดสินใจของสวมีผลไหม กับเรื่องหุ้นสื่อ
ผมว่าไม่มี เรื่องหุ้นสื่อว่ามันตกไปแล้วนะครับตกไปแล้วสังคมตกแล้วก็ศาลคงไม่ซื้อแล้ว
ครับมีอะไรอยากฝากถึงสวในวันโหวตนายก
ผมคิดว่า ทำให้วันพรุ่งนี้มันผ่านไป คือเปิดให้มัน มีคณะผู้บริหารเข้ามานะครับแล้วก็กระบวนการตรวจสอบที่จะตามมาเนี่ยค่อยๆทำไป ผมไม่ปฏิเสธการตรวจสอบนะแล้วก็ประชาชนก็จะตามตรวจสอบพวกท่านเลยแหละแต่อย่าไปทำให้การเลือกตั้งมัน ไม่มีประโยชน์มันกลายเป็นเรื่องไม่มีค่า มันกระทบจิตใจแล้วไอ้คนที่แบบเสียค่ารถค่าเครื่องไปเลือกตั้งเนี่ยมันกระทบจิตใจแล้วก็มัน มันจะทำให้สังคมมันไม่มีทางออก
พี่อานนท์มองว่าการออกมาชุมนุมแบบนี้ครับไม่ใช่เป็นการกดดันสวยืนยัน
ไม่คือผมคิดว่าสวทุกคนมันมีธงอยู่แล้ว ครับเราก็แค่ทำให้มันชัดเจนว่าเราก็มีเสียงของเราเราก็มาออกส่งเสียงเหมือนกันแค่นั้น
นาย
ขอบคุณครับ
คะแล้วถ้าเกิดพรุ่งนี้สวเขาไม่มาหรือว่ามาไม่ครบเนี่ย
มันจะกระทบกับเรื่อง องค์คณะองค์ประชุม นะครับซึ่งขึ้นไม่ครบไปแล้วล่ะ คือลำพังแค่สสมันก็เกินครึ่งอยู่แล้วแต่ว่า เสียงที่มันจะเกิน376มันก็ยากขึ้นถ้าเขาไม่มา พรุ่งนี้เราจะได้เจอการเล่นตลกทางการเมืองหลายรูปแบบฮะ ไม่เข้าประชุมเข้าไปแล้วไม่โหวตขณะที่โหวตเดินออกนอกประชุมไปเข้าห้องหลายอย่างเราจะเห็นลูกเล่นที่มันตลกตอนนี้ไอ้ลูกเล่นพวกนี้มันฟังไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องตลกไปแล้ว
แล้วว่าฝั่งมวลชนบ้างอะที่ส้มจัดๆแล้วก็แดงจัดๆที่แบบ
ผมว่าไม่มีผมว่าพรุ่งนี้คนที่ออกมาต่อสู้เนี่ยเป็นคนที่อยากเห็นบ้านเมืองมันเดินหน้านะครับมึงจะส้มจะแดงยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องออกมากันแล้ว ครับ
ฝากถึงคนที่มาพรุ่งนี้
ก็ เอาใจมานะครับแล้วก็เข้มแข็ง กับรักษาสุขภาพ ถ้าพรุ่งนี้ไม่จบก็อีกหลายวัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างสภากันเหมือนคราวที่แล้ว
ครับเดี๋ยว
นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมไปนะครับผมมีประชุมต่อ
ขอบคุณมากค่ะได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสียงของทนายอานนท์นำภานะคะทุกคน
เจอกันพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมเราส่งท้ายการไลฟ์สดด้วย คำสัมภาษณ์ของอานนท์นำพานะอานนท์บอกว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นจุดหมายหรือว่าฉากทัศน์อย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น ในของ การเมืองไทยนะอันนี้แกนนำด้อมส้มนะ กำลังถ่ายภาพกับแกนนำราษฎรท่านผู้ชมครับป้าแหม่มกับป้านกนะฮะก็เป็นบุคคลที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ สองสาวตชดนะฮะท่านผู้ชมครับ นะครับบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าหอศิลป์นะครับอานนท์ให้สัมภาษณ์หลากหลายประเด็นทั้งประเด็นทางการเมืองประเด็นเรื่องของด้อมส้มด้อมแดงต่างๆท่านผู้ชมครับภาพเสียงชัดเจนไหมฮะฝากกดไลค์กดแชร์1แชร์หน้าเฟซ1แชร์ลงกลุ่มนะครับ ค่ำคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปสภาแต่เช้านะครับค่ำคืนนี้ก็ต้องกลับบ้านเลย จะได้นะครับเรียกว่า
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านอาบน้ำก่อน
นะครับเดินทางกันไป ที่ สภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้คุณอรรถกิจนะครับคุณใบตองแห้งก็เดินทางมาร่วมนะครับถ่ายภาพกับพี่น้องประชาชนกันด้วยนะท่านผู้ชมครับใครที่จะนะครับเดินทางไปก็สามารถนะครับ รถเมล์สาย32สาย16สาย64นะครับสาย49นะฮะสาย3สาย117นะครับผ่านที่ เกียรติกายนะครับรถไฟฟ้าลงสถานีบางโพ MRT บางโพนะครับแล้วก็จะเดินขึ้นมาก็ได้นิดนึงนะครับก็สามารถที่จะเดินได้แล้วก็เขาเริ่มรวมตัวกันบ่าย 3เพราะว่าเป็นเวลาที่แดดร่มลมตกนะฮะก็ถือว่าไม่ร้อนมากจนเกินไปเพราะว่าถ้าช่วง แดดเปรี้ยงๆสัก 10 โมง 11 โมงเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเป็นลมเป็นแล้งกันไปได้แล้วก็สถานที่นะครับก็จะเป็นสวนสาธารณะฝั่งตรงข้ามสภาเกียรติกายซอยถนนทหารวัดแก้วฟ้านะครับทางผู้ว่าชัชชาติก็ลงนามสถานที่ในการชุมนุมไปแล้วเรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดให้กับสำนักข่าวราษฎรนะครับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยรักและห่วงใยด้วยน้ำใจจากสำนักข่าวราษฎรวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ผมจะไปเก็บภาพ อินเสิร์ตนะฮะที่สภาตอนที่นักการเมืองเขาเข้าไปประชุมกันแล้วก็ช่วงบ่ายๆก็คงจะได้ออกมาทักทายมวลชนที่เขามารอลุ้นผลนะครับการโหวตเลือกนายกการโหวต การเริ่มประชุมจะเริ่มต้น 9:30 น.แล้วก็เรื่อยไปนะครับให้ทางสสสวอภิปรายกันน่าจะอภิปรายดูเด็ดเผ็ดมันเพราะว่าอภิปรายก็สวก็จะเรียกว่า วิพากษ์วิจารณ์แคนดิเดตนายกแล้วก็สสก็จะสนับสนุนนะครับการเป็นแคนดิเดตนายกนะท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกคนมากๆครับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยรักและห่วงใยด้วยน้ำใจจากสำนักข่าวราษฎรทักทายครูแมวนะครับแม่ออยซูซ่าคุณพี่รามนรงค์นะครับพี่คุณป้าคาร่านะฮะพี่จีนขอบคุณครับพี่ปุ๊อภิชาติพรุ่งนี้พบกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับทุกคน บายบายสวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน